เวลาเราจะตากเราก็แค่เลื่อนออกมาเนาะ
ครับเลื่อนออกมาครับแล้วก็คือหาเก้าอี้รองก็ได้หรือเราจะยกออกไปเลยก็ได้
ต้องหาอะไรมา รองในระดับความสูง
คือตะแกรงตัวนี้เป็นตะแกรงสแตนเลสเกรด 304 สามารถล้างทำความสะอาดได้ สามารถใช้กับอาหารได้ตากอาหารได้ขอบเป็นอลูมิเนียม ล้างทำความสะอาดสนิมไม่กินครับ ครับตู้ของเราเป็นตู้3ระบบครับ คือระบบแรกคือจะเป็นระบบความร้อนจากแสงแดด
ครับ
ก็คือ เราสามารถเข็นตู้เอา สิ่งที่เราจะตากผลิตภัณฑ์ใดใส่เรียงครับใส่ตู้ แล้วก็ปิดฝาเข็นไปตากแดด
ครับ
มันจะมีความร้อนสะสมอยู่ภายใน
อืม
ทำให้ ผลิตภัณฑ์มัน แห้งเร็วครับ
อืม
พัดลมโซลาร์เซลล์นี้ ตัวทำให้พัดลมหมุน
อืม
จะดูดความชื้นออก
ครับ
เพราะตากมันมีความชื้นดันขึ้นมา
ครับผม
จะให้มันแห้งเร็วระบบที่2เป็นระบบ ความร้อนจาก ลมร้อน
ครับ
ระบบที่3คือความร้อนจากหลอดไฟ
อืม
ครับวิธีการทำงานเราก็ต้องเสียบปลั๊กก่อน อันดับแรก เสียบปลั๊กครับไอโยกเบรกเกอร์ขึ้น พอโยกเบรกเกอร์ขึ้นไฟฐานะการทำงานสีแดงจะ
อืม
โชว์ พัดลมดูดความชื้นจะทำงาน
อืม
พร้อมกับเพื่อนนี่ดันเบรกเกอร์ขึ้น
อืมอืม
แล้วคือระบบที่2คือระบบลมร้อน เราจะมีตัวปรับอุณหภูมิ
ครับ
ตอนนี้มันอยู่ที่0ครับเราก็ปรับอุณหภูมิไป
อืม
ผมตั้งไว้สมมติตั้งไว้40 สมมตินะครับ
อืม
ไอ้ลมร้อนจะทำงาน
อืม
มันจะหยุดการทำงานเมื่อ อุณหภูมิในตู้ ได้ 40
ถึงละอืมอืม
เท่าที่เราตั้งไว้
ครับ
แล้วมันจะตัดการทำงาน
ครับ
มันจะไม่ทำงานตลอด พอถึงอุณหภูมิลดลงต่ำกว่า 40 มันจะกลับมาทำงานอีกรอบหนึ่ง
อืม
แล้วระบบที่3คือความร้อนจากหลอดไฟ
อืม
ตัวนี้จะคล้ายๆกับแสงแดด
อ
ครับก็คือ
ืม
เรา เบรกเกอร์ขึ้นแล้วนะครับเราก็เปิดโยกสวิตช์ไปที่
อืม
on
อืม
หลอดไฟ จะทำงาน
ครับ อืม
เราสามารถทำงานควบคู่กันได้
อืมอืม
ทั้งหลอดไฟทั้งลมร้อน หรือแยกกันทำงานก็ได้อย่างใดอย่างหนึ่งครับ
อืม
ไฟสีฟ้าจะแสดงผลเมื่อลมร้อนทำงาน
อืม
แต่ถ้าหยุดการทำงานไฟสีฟ้าก็จะดับไปด้วย
อืมครับ เอาสมมติว่าเราตั้งค่าไว้ที่40เมื่อมันถึง40แล้ว ลมร้อนออฟตัวนี้ก็จะดับไปด้วยใช่ไหม
หลอดไฟสีฟ้าจะดับไปด้วยแต่หลอดไฟจะไม่ดับครับหลอดไฟจะเลี้ยงกระต่างไว้ตลอด
อ่าครับครับ อืมอืมอืม อืม
ตัวนี้มันมา
ตัวนี้โซลาร์เซลล์ไงตัวนี้ตัวนี้เป็นโซลาร์เซลล์
ตัวนี้จะเป็นโซลาร์เซลล์ครับ สองตัวคือไฟฟ้าสองข้าง